อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอก มานำเสนอนะครับ ตอน อยู่เลิศนะครับ อยู่ยังไงให้ดูเลิศนะครับ อย่างเช่น เราที่เราผ่านมาแล้วใน3ตอนนะครับ พออยู่รอดนะครับ พออยู่ได้แล้วก็อยู่ดีนะครับ นี่คือตอนที่4แล้วนะครับ นี่คือตอนที่4คือตอนอยู่เลิศอยู่เลิศคืออยู่ยังไงนะครับ ชีวิตผู้คนที่เพราะอยู่เลิศนี้จะไม่ต้องทำงานเหมือนคนที่อยู่ดีนะครับ คนอยู่ดีคือคนที่ทำงานเบารายได้เยอะนะครับ แต่ว่าคนที่อยู่เลิศ เขาจะกินเฉพาะดอกเบี้ยนะครับ เฉพาะเงินปันผลนะครับ เขาก็มีรายได้มากกว่าคนที่อยู่ดีอีกนะครับ รถที่เขาใช้ก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า10 ล้านอัพขึ้นไปนะครับ นี่คือชีวิตที่อยู่เลิศนะครับ ลูกหลานไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลูกหลานไม่ต้องทำงานก็ยังมีเงินใช้นะครับ นี่คือชีวิตที่อยู่เลิศนะครับ ชอบเรียนแบบไหน ชอบเดินทางประเทศอะไร พักผ่อนได้ตลอดชีพนะครับ มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางด้านเวลานะครับ อาหารการกินนะครับ ก็อย่างหรูนะครับ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ นับหมื่นนับแสนก็ยังกินได้นะครับ นี่คืออยู่เลิศนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราอยากมีเพื่อนแบบไหนนะครับ อยากมีเพื่อนแบบพออยู่รอดนะครับ เขาก็จะมา เดือดร้อนคุณนะครับ หรือว่าพวก ที่พออยู่ได้นะครับ เขาก็สิเดือดร้อน โอ้ยขาดสนอันนั้นอันนี้อย่างนี้นะครับก็ ถ้าเขามีเพื่อน ที่เป็น อยู่ดีนะครับ เป็นอยู่ดีมันก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็สิบ่ได้มาเบียดเบียนเงินค้ำเฮานะครับเด้อ หรือว่าถ้าผู้ใดมีบุญวาสนานะครับ มีเพื่อนที่อยู่เลิศนะครับ มากะสิแบ่งปันความสุขกันนะครับ เด้อ นี่ครับ นี่คือ การวิเคราะห์คนนะครับว่า4อยู่อยู่ยังไงนะครับ อยู่ยังไงนะครับ การที่มาของเงินกับถ้าอยู่เลิศก็ขอให้เป็นอยู่เลิศแบบได้มาซึ่งสุจริตนะครับเด้อ อันอยู่เลิศแบบได้มาแบบบ่สุจริตแบบสีเทาๆดำๆเนี่ยนี่ก็ อันตรายนะครับเขาก็ยึดทรัพย์ได้หมดแล้วครับพวกอยู่เลิศปลอมๆนะครับเด้ออยู่เลิศเลิศเทียมๆนะครับ คุณต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ มีแบรนด์ที่ คน รู้จักนะครับ คนรู้จักคนรักนะครับ เป็นแบรนด์เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของอย่างทุกอย่างนะครับ พวกที่อยู่เลิศนะครับ ผม ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เด้อแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ เด้อสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ